สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะ เพิ่มเติมคือพามาพบกับสุดหล่อวันนี้เลย รถรุ่นที่เก่งเลือกนำมาวันนี้ค่ะ Ford Ranger นะคะ Wildtrak ขับ สอง ค่ะสำหรับรุ่นนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านค่ะ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเก่งพามาชมค่ะสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ในวันนี้ที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก่อนจะไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel ฟอร์ด by เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย ด้านหน้ารถค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ ใส่ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองประกอบไปด้วยกระจังหน้าพร้อมฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ในส่วนของตัวฟอนต์อักษรนะคะ สามารถเลือกสีได้นะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรค่ะ เป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีแดงนั่นเอง พร้อมทั้งไฟ แอล อี ดี สาม จุดค่ะ แสงสีขาว ขาดไม่ได้เลยสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะ คือไฟตัว C แสงสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ เป็นครอบไฟหน้าแบบนี้เลยนะ ทำให้ดวงไฟของเรานะคะ มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วค่ะ แบบไม่มีหมุด ซึ่งเขามาพร้อมกับตัวชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเอง ล้อบ้างเนาะ ล้อวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ เดี๋ยวเก่งให้พี่ๆดูนะคะ ในส่วนของตัวองศาล้อนะคะ ที่ยื่นออกมานะคะ จากซุ้มล้อค่ะ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถ แล้วก็นี่นะคะ เป็นล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกนะ เป็นแม็กลายดอกไม้ค่ะ จับคู่กับยางนะคะ Monster เอ ที สาม นั่นเอง ซีรีส์ยางวันนี้นะคะ อยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะคะ ที่เพิ่มเติมสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ ก็คือจะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ วันนี้ให้สีดำด้านนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง ในส่วนของด้านบนราวหลังคาสำหรับราวหลังคานะคะ รุ่น Wildtrak เขาจะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่ที่เพิ่มเติมด้านข้างตัวรถจะเป็นตัวกันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยที่พี่ๆเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวบันไดนะคะ ทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์คำว่า Wildtrak นะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะ แต่ที่เพิ่มเติม นี่เลย สติกเกอร์ลายกราฟิกบริเวณท้ายกระบะนั่นเองค่ะ ในส่วนของด้านท้ายกระบะค่ะ ก็คือเปลี่ยนจาก sport bar เดิมนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็น roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวห่วงยึดเนาะเผื่อว่าพี่ๆต้องการจะติดตัวตะแกรงขนสัมภาระเพิ่มเติมนะคะ roll bar เหล็กตัวนี้ก็คือไม่ต้องเจาะเพิ่มเติมเลยนะคะ แล้วก็นี่เลยไฟท้ายค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นไฟท้ายตัวซีโคมสี smoke นะคะ รวมถึงกันชนท้ายเดิมนะคะ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นโลเออเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าค่ะ สีแดงแบบนี้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรูปหล่อวันนี้ค่ะเจ้า Wildtrak นะคะพี่ๆท่านใดค่ะ สนใจรูปแบบการตกแต่งแบบนี้สามารถส่งรูปนะ หรือคลิปให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้าอยากจะเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้ค่ะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest นะคะ ใน playlist สามารถเลือกชมกันได้อย่างจุใจเลย รับชมแล้วนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนสามารถนำไปตกแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะ ยังไงแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย